สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหารจะมาส่งตรงข่าวสาร วินัย คุณธรรม จริยธรรม ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เรื่องประมาทจนเป็นเหตุให้รถยนต์ราชการหาย นายสองข้าราชการ ได้นำรถยนต์ราชการของสำนักงานไปใช้ปฏิบัติราชการ เมื่อเสร็จภารกิจได้นำรถยนต์มาจอดเก็บไว้ที่โรงจอดรถของสำนักงาน โดยพนักงานขับรถยนต์ซึ่งเป็นผู้ดูแลรถยนต์คันดังกล่าว ขอให้นายสองเสียบกุญแจไว้ในรถยนต์และไม่ได้ปิดล็อกรถยนต์ เพราะจะนำรถยนต์ไปล้างทำความสะอาดหลังจากนำรถยนต์ไปใช้ แต่พนักงานขับรถยนต์ไม่ได้นำรถยนต์ไปล้างทำความสะอาด ต่อมารถยนต์คันดังกล่าวได้สูญหายไป และนายสองได้ยินยอมรับผิดชดใช้ทรัพย์สินคืนแก่ทางราชการ พฤติการดังกล่าวของนายสองเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไร เรามาฟังกันเลยครับ ตามพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2551 หมวด 6 วินัย และการรักษาวินัย มาตรา 83 อนุมาตรา 4 บัญญัติว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญต้องไม่กระทำการใดอันเป็นข้อห้าม โดยต้องไม่ประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการ และมาตรา 88 บัญญัติว่า ข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ใดกระทำผิดวินัย จะต้องได้รับโทษทางวินัย เว้นแต่มีเหตุอันควรงดโทษตามที่บัญญัติไว้ในหมวด 7 การดำเนินการทางวินัย โทษทางวินัยมี 5 สถาน ดังต่อไปนี้ 1. ภาคทัณฑ์ 2. ตัดเงินเดือน 3. ลดเงินเดือน 4. ปลดออก 5. ไล่ออก ดังนั้นพฤติการของนายสองเป็นการกระทำผิดวินัยอย่างไม่ร้ายแรง ฐานประมาทเลินเล่อในหน้าที่ราชการ ตามมาตรา 83 อนุมาตรา 4 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการพลเรือน พุทธศักราช 2551 ลงโทษภาคทัณฑ์